จุกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวนี่หน่อยนะครับ ใครเคยประดิษฐ์บ้างครับรุ่นนี้ นี่นะครับ มารีวิวมือหมุนหน่อยนะครับ ก็เห็นลูกค้าเอาเครื่องตัวนี้มาให้ซ่อมนะครับ ก็เห็นมือหมุนมันแปลกดีนะครับนี่ สวยด้วยนะครับนี่ เป็นเลส เป็นเหล็กเลสนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะ เลสนะครับ สวยดีนะครับนี่ พอดีกับเพลาสตาร์ทเลยนะครับ นี่องศาความยาวนะครับ หรือว่าใครที่มีปัญหาเวลาสตาร์ทชนกับล้อนะครับ คือล้อมันใหญ่ เพื่อนๆที่ใช้ล้อประมาณขอบ 16 ยาง 825 นะครับ มันจะมีอาการสตาร์ทเฉียดๆกับล้อนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คือไปตัดแล้วก็ไปตัดเลสแบบนี้นะครับ นี่เจียตรงปากให้มันได้องศาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มันสั้นนิดนึงนะครับ ก็เห็นแล้วก็อดเอามาฝากพี่น้องไม่ได้นะครับนี่ ก็ประมาณพวกเครื่องเจ้าโลกหรือคูปต้านะครับ ที่เครื่องหนักหน้าก็ขยับเครื่องถอยหลังนะครับ มีปัญหาสตาร์ทเครื่องลำบากนะครับ ชนกับล้อนะครับ สวยเลยนะครับนี่ ไอเดียดีมากเลยนะครับ ก็เหล็กตัวนี้น่าจะเหมือนกับแกนโช้คมอไซค์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงที่เกาะคันสตาร์ทเพลาสตาร์ทนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กเลสอะไรนะครับ มันพอดีกับเพลาสตาร์ทเลยนะครับ ใส่ไปนี่สตาร์ทแบบว่าพอดีเลยครับ ไม่โยกนะครับ แล้วก็องศาพี่ก็ทำมาได้ฉากพอดีด้วยนะครับ ระหว่างตรงเขี้ยวสตาร์ทตรงนี้นะครับ กับมือจับหมุนตัวนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นน็อตหัวเห็ดนะครับ เบอร์น็อตหัวเห็ดเบอร์ 17 หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ สตาร์ทดูเมื่อกี้ก็โอเคเลยนะครับ ถ้าเราซื้อมือหมุนของแท้มันก็หลายบาทอยู่เกือบจะถึง200มั้งครับ แต่แบบนี้มันก็สวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สวยไปอีกอย่างนะครับ ลองไปทำดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ